อ้วนสุดที่ถือตราหยกอยู่ได้สถาปนาตนขึ้นเป็นจักรพรรดิและวางแผนที่จะยึดครองแผ่นดินเมริชา อีกด้านอ้วนเสี้ยวผู้เป็นพี่ได้ดินแดนฝั่งเหนือของแม่น้ำฮวงโหเกือบทั้งหมดมาครอบครอง จนกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจและกำลังทหารที่เข้มแข็งที่สุด
เนี่ยเหรอเมืองของอ้วนเสี้ยวอ่ะ เป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบ ไม่แพ้ฮูโตของท่านโจโฉเลยทีเดียว
แล้วพวกเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
SD กันดั้มสามก๊ก ตอนฟ้ากับดิน
นอกจากชาวบ้านแล้ว จำนวนทหารก็เยอะน่าดูเลยนะเนี่ย
อย่างน้อยๆท่านอ้วนเสี้ยว ก็เคยเป็นถึงผู้นำทัพพันธมิตรต่อต้านตังโตะ กำลังทหารย่อมจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
เฮ้ยนี่ตกลงว่าพวกเรามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ให้ตายสิ นี่เจ้าไม่ได้ฟังที่ท่านเล่าปีพูดเลยหรือไง
ฮะ
ท่านเล่าปีน่ะตั้งใจจะหยุดความบ้าคลั่งของอ้วนสุดถึงได้มาขอให้ท่านอ้วนเสี้ยวผู้เป็นพี่ชายช่วยยังไงล่ะ
อ๋องั้นหรอกเหรอ ถ้างั้นเราก็รีบไปหาอ้วนเสี้ยวกันเถอะ
นั่นสินะ
นี่
ต้องไปหาที่ไหนที่จะเจอแล้วเนี่ย
นี่พวกกา
ฮะ
เป็นใครมาจากไหนอ่ะ
ก็คือว่าพวกเรามา
เฮ้ยเฮ้ย จะถามชื่อคนอื่นน่ะบอกชื่อตัวเองมาก่อนซะ
เราคือผู้พิทักษ์เมืองเงียบกุนแห่งนี้สองพี่น้องงันเหลียงบุญทิว
หน้าตาไม่คุ้นท่าทางน่าสงสัยหรือว่าพวกเจ้าจะเป็นไส้ศึกจากแคว้นเออนะฮะ
ต้องสอบสวนวางอาวุธเดี๋ยวนี้
คิดจับกลุ่มโดยไปถามไถ่เรื่องราวเลย แย่มาก
แค่มองหน้าก็หาว่าพวกเราเป็นคนร้ายมันหมายความว่ายังไงกัน ไอ้พวกนี้ยอมไม่ได้ นานทีขออาละวาดหน่อยเถอะนะ
หน่อย
เจ้ากล้าเหรอ
กล้าละ
อยากจะบุกมาทางไหนก็มาได้เลย
อืม
เดี๋ยวสิ กวนอูเตียวหุย
เอาแล้วนะ
เอาแล้วนะ
ช้าก่อนงันเหลียงบุญทิว
ท่านอ้วนเสี้ยว
ท่านอ้วนเซียว
อ้วนเซี่ยว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเล่าปี อุตส่าห์ทองมาถึงเมืองของข้าแบบนี้เจ้ามีธุระอะไร เจ้ารู้หรือยังอ้วนเสี้ยว น้องชายของเจ้าอ้วนสุด อยู่ดีๆก็บุกมารุกรานและยึดเมืองชีจิ๋วของข้าไป โอ้ ยังไม่หมดแค่นั้นนะ มันยังวางแผนลอบกัดหมายฆ่าโจโฉ และบุกมารุกรานกังต่างของซุนเซ็กอีกด้วย ทั้งที่เคยเป็นสหายร่วมรบกันมาก่อนจะกลับทำกันแบบนี้ ไม่ว่าคิดยังไงมันก็ไม่ถูกต้อง อ้วนเสี้ยว พวกเจ้าเป็นพี่น้องกัน เจ้าต้องหยุดอ้วนสุดได้แน่เฮ้ย จะมาให้เขาช่วยไปหยุดเจ้าอ้วนสุดแบบนี้เจ้าคิดจะทำอะไร เล่าปีเจ้าคิดจะขึ้นไปนั่งแทนที่อ้วนสุดอย่างนั้นหรือไงแทนที่เหรอ ไม่ใช่ข้าก็แค่อยากให้มิลิชากลับมาสงบสุขเท่านั้นเอง อยากให้สงบสุขก็ต้องรวมมิลิชาเป็นหนึ่งก่อน สิ่งที่จำเป็นเพื่อการนั้นก็คือต้องกำจัดคนอื่นนอกจากตัวเองให้หมดยังไงล่ะฮะ เจ้ายังอ่อนหัดไม่เปลี่ยนเลยนะเล่าปี ตอนนี้มิลิชาอยู่ในยุคสงคราม การที่แต่ละฝ่ายจะทำศึกแย่งชิงดินแดนกัน มันเป็นเรื่องปกติ เล่าปี เช่นเดียวกับแผ่นฟ้าที่มีผืนเดียวแผ่นดินมิลิชาก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียวดังนั้นแล้วผู้ที่ได้ครอบครองแผ่นดินมิลิชาก็จะมีเพียงผู้เดียวเท่านั้น เจ้ากับข้า และอ้วนสุด ทุกคนล้วนเป็นผู้ที่มุ่งหวังสิ่งนั้นเหมือนเหมือนกัน
ในวันที่แผ่นดินมิริชาอยู่ภายใต้การปกครองของข้า ความสงบสุขที่แท้จริงจึงจะบังเกิด
พูดไปก็โจโฉไม่มีผิด โจโฉมาทำไมเหรอ เปล่า แต่ว่าอ้วนสุดเป็นน้องชายของเจ้าไม่ใช่เหรอ ข้าตัดญาติขาดมิตรกับมันไปนานแล้ว ในสงครามไม่มีพี่มีน้องอะไรทั้งนั้น เหลือเป็นแค่การเป็นศัตรูกันในสนามรบเท่านั้น อ้วนสุดมันจะเป็นยังไง ไม่เกี่ยวอะไรกับข้า อะไรกัน อีกอย่างนะเล่าปี ที่จะต้องเสียบ้านเสียเมืองไปมันไม่ใช่เป็นเพราะอ้วนสุดไม่ดี แต่เพราะเจ้าอ่อนหัดเองต่างหากฮะ หมดธุระแล้วใช่ไหม งั้นก็รีบไสหัวไปจากเมืองของข้าได้แล้ว ชีสิวกับเตียนห้องเหรอ
ครับ
ท่านอ้วนเซียว พวกเล่าปีกลับไปแล้วครับ
ดีแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรที่ข้าจะต้องไปตีอ้วนสุดในตอนนี้ เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันดีกว่า
ท่านอ้วนสุดในตอนนี้ไม่ใช่ท่านอ้วนสุดคนเดิมอีกแล้วเขาถูกตราหยกครอบงำไปโดยสมบูรณ์แล้ว
โจโฉกับซุนเซ็กที่ถูกท่านอ้วนสุดรุกรานเมื่อคราวก่อน มีข่าวแจ้งเข้ามาว่าทั้งสองฝ่ายมีแผนที่จะยกกองทัพบุกไปโจมตีท่านอ้วนสุดด้วยครับ
ทุกอย่างเป็นไปตามที่ข้าต้องการ ทีนี้พวกมันก็จะรบกันเอง แล้วก็ล้มตายกันไปเอง เสร็จแล้วข้าก็ค่อยไปเอาตราหยกมาโดยที่ไม่ต้องเหนื่อย และมิลิชาก็จะตกเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว
ปล่อยให้ศัตรูสามฝ่ายมาเผชิญหน้ากันแผนล่อเสือให้กัดกันเองได้ผลแล้วล่ะครับ คนอะไรโอหังสิ้นดี
จริงด้วย ให้ตายสิ คิดผิดจริงๆที่ไปหวังว่ามันจะพอช่วยอะไรเราได้บ้างอะ
ท่านเล่าปี เอายังไงดีล่ะ
โอ้ยหงุดหงิดเป็นบ้าเลย นี่พี่ใหญ่ พวกเราสามคนไปหาที่ไหนสักที่อาละวาดให้กันสักยกดีกว่า
เจ้าบ้า
หง
แบบนั้นมันก็เหมือนกับสิ่งที่อ้วนสุดทำนะสิ
กะกะงั้นเหรอ
จะทำยังไงดี ถึงอยากไปหยุดอ้วนสุด แต่กำลังรบก็มีไม่พอ
อ้าวไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เออหรือว่าเจ้าคือคนตกปลาในตอนนั้น ไปตกปลามาเหรอ
ครับ ที่แม่น้ำแถวๆนี้
โอ้โหได้ปลาตัวใหญ่มาเต็มข้องเลยท่าทางหนักหน้าดูนะ
<laughs> แล้วท่านล่ะเป็นไงบ้าง
ข้าเหรอ ตอนนี้ข้าไม่ว่างไปตกปลาหรอก
งั้นเหรอครับตอนนี้ท่านไม่ได้แบกอะไรไว้อยู่บนหลังหรอกเหรอครับ
อ๋อ
ข้าขอตัวละ
ไม่สิ เราแบกสิ่งต่างๆเอาไว้อยู่ ความคิดคำนึงของทุกคน
เล่าปี จงออกไปสู่โลกกว้างและเป็นมังกรที่แท้จริงให้ได้
ท่านเล่าปีไม่ใช่แต่เฉพาะชีจิ๋วเท่านั้นแต่ท่านคือผู้ที่ถูกฟ้าลิขิตให้มีหน้าที่นำความผาสุกกลับคืนสู่แผ่นดินมิลิชาแห่งนี้
ตัวข้าน่ะอยากจะทำนากับท่านเล่าปีบนผืนแผ่นดินชีจิ๋วอีกสักครั้งนะครับ
เจ้าเมืองที่ดูแลเอาใจใส่พวกเราเป็นอย่างดีขนาดนี้มีแต่ท่านเล่าปีคนเดียวครับ
เพื่อคว้าอนาคตในมือข้างนี้ ข้าจะอธิษฐานให้พวกพี่ชายทำสำเร็จนะ
ใช่แล้ว สิ่งที่ข้าต้องทำมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ข้าต้องหยุดอ้วนสุดที่กำลังทำให้ผู้คนต้องทุกข์ทรมาน <laughs> กวนอูเตียวหุย พวกเราสามคน ไปที่เมืองของอ้วนสุดกันเถอะ
พวกเราแค่สามคนเหรอ
เออเอาจริงดิ
ใช่แล้ว กำลังรบไม่สำคัญหรอกพวกเราน่ะแบกความคิดคำนึงของทุกคนอยู่ เพื่อสันติสุข เพื่อรอยยิ้มของทุกคน เราต้องหยุดอ้วนสุดให้ได้
สมแล้วที่เป็นท่านเล่าปี แน่นอนว่าพวกเราจะตามไปด้วย
<laughs> มันต้องแบบนี้สิฉันจะสนุกขึ้นมาซะแล้ว
ไปเถอะกวนอูเตียวหุย
ครับ
ได้เลย
เป็นกลุ่มคนที่น่าสนใจ เท่ากับว่าคราวนี้ชะตาของวิริชาได้ถูกลิขิตแล้ว
คนที่ตลบหลังข้า คนที่หลวงขุนพลของข้าไปสังหารก็คืออ้วนสุด เคลื่อนพลทั้งหมด ไปกำจัดมันเดี๋ยวนี้
พวกเราจะปล่อยให้อ้วนสุด ที่มาเหยียบย่ำกังตังของเราลอยนวลไม่ได้ บัดนี้ถึงเวลาโต้ตอบแล้ว เป้าหมายคือเมืองของอ้วนสุดชิวชุน ต้องรีบไป ไปชิวชุน
เหล่าผู้กล้าที่ลุกขึ้นต่อสู้ บัดนี้พายุแห่งสงครามได้ก่อตัวขึ้นบนแผ่นดินมิริชาแล้ว ชุนเซ็กปะทะกิเหลงแค้นนี้ต้องชำระ SD กันดั้มสามก๊กตอนต่อไปการท้าทายของเซียวป้าอ๋อง